This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ครับเวลาที่เราซื้อรถ1คันเนี่ยรถมันไม่ได้เป็นของที่อยู่แป๊บเดียวนะครับรถยนต์เนี่ยอยู่กับเราหลายปีบางคนก็7ปีบางคนก็10ปีบางคนนานกว่านั้นครับดังนั้นเรื่องของศูนย์บริการบริการหลังการขายจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งระยะหลังเองครับก็จะมีแบรนด์ใหม่ๆโดยเฉพาะยิ่งจากจีนเข้ามาบางคนพูดว่ารถก็โอเคนะครับแต่ศูนย์บริการจะเป็นอย่างไรและคนซื้อควรจะต้องรู้ข้อมูลอะไรก่อนที่จะซื้อรถเพื่อได้รับบริการที่ดีพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับ Website Director ของ World Wide Web headlightmag.com นะครับคุณจิมมี่ธนเทพธเนศนิรัตศัยครับจิมมี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิทย์สวัสดีครับท่านผู้ชม
นี่จิมมี่บางคนบอกว่าเวลาซื้อนะเอาราคามาก่อน
อ่า
หวือหวา option เยอะการบริการหลังการขายศูนย์บริการมันสำคัญขนาดไหนอย่างไรครับ
ถ้าจะ distort เสียงกันแบบแรงๆคือมาก
มากโอเค
มากถึงมากที่สุด
เพราะมันอยู่กับเราหลายปีมากนะรถคันนี้
รถยนต์คันหนึ่งเนี่ยจากการวิจัยตลาดนะครับคือคนไทยส่วนใหญ่จะใช้รถอยู่คันหนึ่งที่ประมาณ 7-10 ปี
อืม
อาจจะมีจำนวนไม่น้อยที่จะบวกไปมากกว่านั้นเพราะขึ้นลงกับตามสภาพเศรษฐกิจบางคนการตัดสินใจซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยก็คือเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาซื้อ
อืม
เพราะฉะนั้นทีเนี้ยการบริการหลังการขายเป็นเรื่องสำคัญโอเคอย่างหนึ่งคือศูนย์บริการเนี่ย มีความสำคัญก็คืออย่างน้อยเขาจะดูแลรถเราในระหว่างอายุรับประกันคุณภาพ
อ่า
ไอ้ประเภท3ปีแสนโล5ปี120,000อะไรพวกเนี้ยประมาณนี้ ทีนี้ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นในกรณีที่ลูกค้ามีอู่นอกเขาก็จะไปอู่นอกกันเพราะเขาเชื่อว่ามันถูกกว่าแต่หลังๆมานี้หลายๆเคสเราค้นพบว่าอู่นอกก็ไม่ได้ถูกกว่าศูนย์และเผลอๆยังเจอ
อืม โอเค โอเค
ลูกล่อลูกชนอาจจะลูกไม้ต่างๆของบรรดาเจ้าของอู่ก็มีเหมือนกันอาจจะโดนหลอกโดนฟันโดนอะไรกันก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลยเริ่มกลับมาเข้าศูนย์บริการเองเนี่ยบริษัทรถยนต์หลายๆแห่งก็พยายามเอาตัวให้อยู่รอดกันเพื่อที่จะทำให้ตัว
อืม
dealer เองเนี่ยอยู่รอดได้ในอุตสาหกรรมนี้ก็คือพยายามทำราคาอะไหล่ให้ถูกลง
อืม
แล้วก็ดูเรื่องของค่าแรงค่าบริการต่างๆนะครับในแต่ละเจ้าแต่ละภูมิภาคอย่างถ้ากรุงเทพก็จะมีราคาค่าแรงชั่วโมงละเท่านี้แต่อย่างต่างจังหวัดปริมาณรถเข้าศูนย์น้อยกว่าก็อาจจะเพิ่มค่าแรงชั่วโมงค่าแรงเครื่องอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่มันจะมีวิธีการบริหารจัดการตรงนี้แต่ในขณะเดียวกัน
อ่า
ศูนย์บริการรถยนต์ ทุกเจ้านะครับ หลักๆแล้วตอนนี้ มันคือนักลงทุนที่เข้าไปคุยกับบริษัทรถยนต์ว่าฉันอยากจะเป็นตัวแทน ของรถยนต์คุณในจังหวัดนั้นๆเขตนั้นๆพื้นที่นั้นๆมันจะไม่ใช่บริษัทแม่มาโดยตรงเหมือนสมัยก่อนตอนที่เราเด็กๆกันสมัยนั้นมันไม่ใช่ละ
อ๋อ
มันจะต้องแยกเป็น2ส่วน
อืม
ส่วนที่1คือ การบริหารจัดการโดยบริษัทแม่
อือฮึ
การส่วนที่ 2 คือการบริหารจัดการโดย dealer
อ๋อโอเค
นั่นแหละประมาณนั้น
ทีนี้เวลาที่เราพูดถึงศูนย์บริการครับคงไม่ได้มีความหมายเฉพาะการซ่อมเนาะเพราะบางทีการซ่อมต้องมีอะไรบ้างทักษะของคนที่เขาซ่อม
ครับ ถูกต้อง
และสำคัญมากสต็อกของอะไหล่ที่ต้องมีให้ครบที่ผ่านมาเราคุ้นกับค่ายญี่ปุ่นที่อยู่มาค่อนข้างยาวนานสมมุติจะมาพูดว่าศูนย์บริการและเราต้องดูเป็น checklist จิมมี่ให้โฟกัสอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
ผมโฟกัสอยู่หลักๆ คือ 3 อย่าง
อืม
นะ3อย่างคือ 1. การฝึกอบรม
อืม
ในการที่จะซ่อมบำรุงและการต้อนรับและก็การแก้ไขปัญหาลูกค้า
อือฮึ
2 คือ Facility ก็คือพื้นที่ของศูนย์บริการในการรับรองลูกค้าต่างๆ
โอเค
3. ความพร้อมของเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่จะรองรับการซ่อม
อืม
4. ปริมาณสต็อกของอะไหล่
โอเค
ซึ่งการสต็อกอะไหล่มันจะมีสต็อกอะไหล่2แบบคือ อะไหล่ประเภทหมุนเวียนเร็วกับหมุนเวียน
เขาเรียก wear and tear อะไรประมาณนั้นนะ
ใช่กับหมุนเวียนช้าไอ้หมุนเวียนเร็วก็คือประเภท ว่ารถชนมาแบบพวกไส้กรองน้ำมันเครื่อง
ใช้ประจำ
ไส้กรอง ใช้ประจำหรือแหวนลูกสูบ O-ring นู่นนี่นั่นเปลี่ยนตามวงรอบหรืออาจจะเป็นพวกไฟหน้ากันชนหน้ากันชนหลังประเภทที่แบบโดนชนโดนซ่อมอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้เป็น
เปลี่ยนตามวงรอบอะไรเงี้ย
fast moving มันเป็นอะไรที่หมุนเวียนเร็ว
โอเค
กับอะไรที่หมุนเวียนช้าเช่นประเภทแบบแบตเตอรี่ทั้งก้อนเพราะว่านานๆคนสั่งทีหรือจะเป็น
อืม
rack พวงมาลัยทั้งเส้นนานๆคนสั่งทีอันนี้หรือเบาะนานๆคนสั่งที
โอเค
ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นอีกกองหนึ่งซึ่งมันก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการที่แตกต่างกันการสต็อกอะไรต่างๆบริษัทรถยนต์รวมทั้งเจ้าของ
อืมอืม
dealer ก็จะมองเรื่องต้นทุนและมันจะมีเรื่องของดอกเบี้ยอะไรมาทบๆตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเขาต้องบริหารจัดการให้ดีทีนี้ในขณะเดียวกันความยากของเรื่องนี้คือ
อืมอืม
บริหารจัดการยังไง
อืม
ให้สมดุลกับปริมาณของรถในตลาดรถในท้องถิ่นรถในพื้นที่ที่เขารับผิดชอบดูแลอยู่
โอเค
ในขณะเดียวกันทุนก็ไม่จมกำไรก็ไม่หด ความยากของคนทำ dealer ทุกวันนี้คือตรงนี้อย่าลืมนะทุกวันนี้ dealer หรือตัวแทนจำหน่ายอยู่ได้ไม่ใช่เพราะยอดขายรถยนต์
อืม
เขาอยู่ได้ เพราะการบริการหลังการขาย
เพราะ service เหรอ
ใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้
ใช่
ทีนี้ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่กับเรามานานเราจะพบว่าลูกค้าซื้อแล้วสบายใจเพราะรู้จักกันมานานประสบการณ์เขาก็เยอะเนาะวิธีการบริหารสต็อกดีค่ายจีนที่เข้ามาเอาภาพรวมๆก่อนจิมมี่ประเมินว่าค่ายจีนที่เข้ามาน่าจะประมาณเกือบ10 ปีแล้วมั้งคงไม่ได้เอาเฉพาะรถไฟฟ้านะสันดาปด้วย พัฒนาการตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ถ้า
เพราะปริมาณรถจะเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วด้วยนะ
เป็นแบรนด์ที่อยู่ในตลาดมานานแล้ว อันนี้อย่างเช่นอันนี้พอจะยกตัวอย่างเช่นพวก MG หรือ Great Wall พวกนี้
อันนี้กว่า10 ปีแล้วมั้ง MG เนี่ย
เขาก็จะ มีเรียนรู้
อืม
มี lesson learn
อ่า
มี lesson learn มามากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น
อืม
แต่ว่าณวันนี้ถามว่าดียังไงก็ยังด้อยกว่ารถญี่ปุ่นอยู่นิดนึงอยู่ดี
อืมด้วยประสบการณ์จำกัดกว่าเกี่ยวไหม
มีประสบการณ์จำกัดกว่าส่วนหนึ่ง
อืม
การเปลี่ยน dealer ใหม่บ่อยๆเพราะว่าเอา dealer เก่าที่คุณภาพไม่ดีออกไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ในการดูแลของ
โอ้โห
dealer ใหม่ที่เข้ามามันก็ต้อง train กันใหม่มันต้องฝึกกันใหม่
โอเค
นะและในขณะเดียวกันคือมันขึ้นอยู่กับว่านโยบายของ คนที่ทำงานในฝ่ายบริการของบริษัทแม่ของทั้งสองบริษัทพวกนี้ด้วย อันนี้คือเราว่ากันที่พวกที่มาอยู่นาน
อืมอืม
พวกที่มาอยู่นานก็ยังพอไหว
อืมอืมอืม
ยังพอไหวยังพอ ได้บ้างนา
อ่าอ่าอ่า
แต่ประเภทที่เป็นแบรนด์ที่มาหลังจากกองเนี้ยหลังจากไอ้สองแบรนด์เนี้ย
อืมอืม
โห
ประสบการณ์น้อยมาก
ไม่มีเลยดีกว่า
ไม่มีโอเคเพราะก็เป็นแบรนด์ใหม่ด้วยนะ
แล้วก็ และที่สำคัญคือบริการหลังการขายเขาไม่แคร์
โอ้
ใช้คำว่าเขาไม่แคร์เขามาถึงคือเขาจะขายรถกันอย่างเดียวจริงๆแล้ว dealer ที่
โอ้
ไปสมัคร เป็นผู้จำหน่ายของรถยนต์เหล่านี้ อาจจะได้รับ การจูงใจเชื้อเชิญว่าเฮ้ยไม่ต้องลงทุนมากรถไฟฟ้ามันซ่อมไม่แพง
อืมอืม อ่า
มันอย่างง้นอย่างนี้ของ part component มันไม่เยอะใช่ไหมแต่ความเป็นจริงโอ้โห กล่องสมองกลเอยแบตเอยมอเตอร์เอยเวลาที่มันเสียเวลาที่มันพังเนี่ย ทำไมชาร์จราคาอะไรแพงขึ้นไปกว่ารถสันดาปมหาศาลเลยทั้งที่ความจริงมันต้องถูกกว่าใช่ไหม
โอเค
ส่วนหนึ่งคือมันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งคือเขามองว่างี้ ผู้ผลิตรถยนต์ฝั่งจีนเนี่ยจะมองว่า ถ้าเขาสต็อกอะไรใช่ไหมเขาก็ต้องดึง part ออกมาจากการผลิตรถ
อืมอืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันทำให้มันเกิดบริหารการต้นทุนการบริหารจัดการที่แพงขึ้น รู้งี้ทำไมไม่เอา part เหล่านั้นอ่ะไปอยู่ในลายประกอบและประกอบเป็นรถใหม่ขายเลยก็คือถ้าลูกค้าจะต้องการเปลี่ยนถ้าลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนอะไรซ่อมเงี้ย ก็ทำให้มันแพงๆเพื่อทำให้เกิดรู้สึกว่าซื้อรถใหม่มันคุ้มกว่า
โอ้อย่างนั้นเหรอ
เขาเล่นกันแบบนั้นเขาเล่นกันแบบคล้ายๆกันกับพวกสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์เลย เขาเล่นกันแบบนี้
fast moving
ใช่
เคลื่อนไหวเร็วขอถามนี่จิมมี่นิดหนึ่งบางคนที่ซื้อเลือกซื้อรถไฟฟ้าเนาะ
ใช่
BEV นะเขาคิดว่า ไม่ซับซ้อน
อืม
สันดาปภายในเอาแค่ตัวเครื่องอย่างเดียวนะ
อืม
ไม่รู้กี่พันชิ้น
อืม
ในขณะที่มอเตอร์ซับซ้อนน้อยกว่าแบตเตอรี่ซับซ้อนน้อยกว่าซ่อม
อืม อืม
มันก็น่าจะซ่อมง่ายกว่า
เอางี้เอาแค่ระบบเครื่องปรับอากาศอย่างเดียว
จริงไหม
HVAC เนี่ย
อ่า
เดี๋ยวนี้มันต้องใช้กล่องสมองกลคุม แล้วมันจะต้องไปคุมพ่วงกันกับตัวที่คุมเรื่องพวกอินเวอร์เตอร์ต่างๆนานาด้วยมันต้องคุมพ่วงและไอ้ความซับซ้อนตรงนี้แหละเกิดขึ้น
โอเค โอเค ไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายคนคิด
ไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายคนคิด
อ๋อเพราะฉะนั้นบริการหลังการขายก็ซับซ้อนไปด้วยไม่ได้ง่ายแบบนั้น
ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะที่ ตอนนี้ อะไหล่ที่สต็อกอยู่ในบรรดา dealer เหล่านี้บางทีมันมีไม่ได้เยอะขนาดนั้นเอางี้อย่างเช่นพวกแบตเตอรี่รถยนต์ ไฟฟ้าล้วน แทบจะทุกเจ้า คือด้วยความที่แบตเตอรี่รถก้อนใหญ่เนี่ยมันสต็อกเยอะๆมากไม่ได้
อืม
มันก็ต้องมีสต็อกแค่ปริมาณจำกัด
แบ่งแบตเตอรี่ทั้งเบาใหญ่นั่นนะ
รถบางรุ่นที่ขายดีๆวิ่งกันอยู่ทุกวันนี้แบตเตอรี่ สต็อกกันแค่ประมาณ5ลูกเท่านั้นทั้งประเทศ
โอ้โห
และรถบางคันบางรุ่นสต็อกแค่1หรือ2ตัวเท่านั้น
โอเค
และถ้าจะสั่งเข้ามา คุณก็ต้องสั่งมาด้วยเรือเที่ยวพิเศษ เพราะมัน freight มาไม่ได้
นึกออกมันใหญ่มากแล้วมันหนักมาก
มันไม่ใช่แค่ใหญ่มากหนักมาก มันถูก declare ว่าเป็น dangerous good เป็นสินค้าอันตราย เพราะฉะนั้นขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะครับ เอาง่ายๆว่าอย่างพวก DHL หรือ UPS พวกนี้เขาไม่รับนะ เขาไม่รับ freight แบบเป็น air freight มานะ
โอเค
เพราะฉะนั้นต้องลงเรือมาเท่านั้นนะ มันก็จะใช้เวลาในการเดินเรืออีกประมาณสักเดือน 2 เดือนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นลูกค้าที่รถแบตเตอรี่มีปัญหาก็จะรออะไหล่นาน
อืมอืมอืม อืมอืม
เนอะ
ในฐานะที่จิมมี่อยู่ในวงการมานานเนาะจิมมี่ก็น่าจะเห็นวิวัฒนาการ ถ้าเกิดว่าจีนเองเขาสามารถใช้และบริการหลังการขายที่บ้านเขาเป็นแบบนี้ไหมครับ
พอกัน
พอโอเคนี่คือวัฒนธรรม
เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือเขามองว่าฉันมีหน้าที่ขายรถ ถ้ามีปัญหาอะไรก็อยู่ก็ไปหาฝ่ายขายฝ่ายบริการหลังการขายสิ
โอ้ โอเค
แล้วฝ่ายขายกับฝ่ายบริการหลังการขายมักจะไม่ค่อย synchronize กัน
อืมอืมอืม
แล้วก็ dealer ใหญ่ๆ ก็คือจะถูกผลักภาระจากบริษัทแม่มาเลย
โอ้ก็เลยกลายเป็นวัฒนธรรมทีนี้สำหรับคนที่ซื้อรถจีนนะซึ่งใช้คำว่าไม่ได้ว่าชาติไหนดีไม่ดีแต่ประสบการณ์ที่อาจจะน้อยกว่า
ประมาณนั้น อ่า
จุดที่คนที่จะซื้อรถจีนที่อาจจะบอกว่าราคาถูกกว่ากลไกซับซ้อนน้อยกว่านะครับ เขาควรจะรู้อะไรหรือตั้งคำถามอะไรเวลาที่เตรียมการในการที่จะเดินหน้าแล้วไปซื้อรถครับ
อย่ามองแค่ของถูก อย่ามองแค่ราคาหน้าโชว์รูม
อืม
ให้คิดถึงเรื่องบริการหลังการขายด้วย
อืมอืม
เพราะว่าหลาย ๆ แบรนด์จะใช้วิธีการว่าคุณซื้อโชว์รูมไหนคุณซ่อมที่โชว์รูมนั้น
อ่า
มันจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่น
ไม่ยืดหยุ่นนะ
ไม่ยืดหยุ่นขนาดนั้น
ญี่ปุ่นนี่คือซื้อที่ไหนก็ไปเครือข่ายได้
ใช่
อ๋อ
แต่จริงๆตามหลักการเนี่ย รถจีนทุกค่ายก็ต้องออกมาบอกว่า เนี่ย ถ้าคุณซื้อตรงนี้เราคุณรับบริการได้ทั่วไทย แต่ในความเป็นจริงเมื่อลูกค้าเกิดเรื่องจริงและลูกค้าโทรไป ศูนย์ที่เขาออกรถอาจจะไม่มีความพร้อมเรื่องเครื่องมือพอ ก็จะโยนไปให้ศูนย์อีกศูนย์หนึ่งที่อยู่ในละแวกใกล้กัน ศูนย์อีกละแวกใกล้กันก็บอกว่าก็คุณไม่ได้ซื้อกับฉันก็เราไม่รับบริการคุณนะ มันมีแบบนี้ด้วย
โอ้โดยหลักการของวงการรถยนต์ครับเวลาที่ซื้อไปแล้วเนี่ย สมมุติว่าเป็น dealer อื่นที่ไม่ได้ขายและเป็นผู้รับซ่อมเงินตกอยู่กับใครครับเพราะมันอยู่ในระยะเวลา warranty
ถ้าอยู่ในระยะเวลา warranty เนี่ย ปัญหามันอยู่ที่ว่า dealer นั้นต้องทำเรื่องเคลม ทีนี้การเคลมเนี่ยมันจะล่าช้า
โอเคมันไม่ได้เร็วอย่างที่เราคิดเนาะ
เพราะว่าอย่างบริษัทญี่ปุ่นหลายๆบริษัทเนี่ยใช้ระบบคอมพิวเตอร์คุม
อืม
เพราะฉะนั้น key ข้อมูลทุกอย่างมันเข้าไปได้เลย
อืมอืม
แต่บางบริษัทจนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้ลงทุนระบบคอมพิวเตอร์ยังใช้ระบบเอกสารส่งกันไปอยู่เลย เพราะฉะนั้นมันเลยล่าช้าไง
เป็นอนาล็อกอัตโนมืออยู่
ยังเป็นอนาล็อกกันอยู่ในบางแบรนด์นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยังเป็นแบบนั้น มันก็เลยทำให้เกิดความล่าช้าในการบริการหลังการขายพอสมควร
ครับ
แล้วมันก็คือทำให้เกิดการต่อคิว lag กัน แล้วก็ทำให้รถเนี่ยต้องไปจอดรอในศูนย์บริการนานเป็นเดือน 2 เดือน และอาจจะถึงขั้นไม่มีคำตอบได้ว่าจะเสร็จได้เมื่อไหร่
โอ้โห
ซึ่งตรงนี้จะต่างจากแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์ยุโรปหรือแบรนด์ฝรั่งต่างๆ ที่อย่างน้อยเขารู้ว่าขั้นตอนตรงนี้มันต้องประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วทุกอย่างจะเสร็จตรงประมาณนี้
คำถามสุดท้ายครับสมมุติมาปั๊บ ปัญหาหลักๆเลยของรถที่มี
อืม อืม
นะครับกับอะไรที่มันขาดและอาจจะเป็นข่าวเป็นคราวเนี่ยโดยปกติแล้วเป็นปัญหาอะไรแล้วก็ชิ้นส่วนอะไรที่ไม่มีเพียงพอในการที่จะซ่อมเร็ว
แทบทุกชิ้น
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
มันแทบทุกชิ้นพี่
อืมอืม
คือแม้กระทั่ง part พวกถ้าเป็นพวก part ประเภทแบบไฟหน้ากันชนอะไรพวกนี้ ถ้ามันมีสต็อกพอมันยังมาได้เลยทันทีแต่ถ้าใน
อืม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 
part ประเภทพวกแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆอันนี้จะนานหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนระบบส่งกำลังลูกค้ากรณีที่ชนหนักมาเนี่ย
อืม ครับ
กว่าที่จะต้องทำเรื่องกับประกันกว่าประกันจะอนุมัติการซ่อมกว่าจะอะไรต่างๆรอกันประมาณ2เดือน3เดือนก็มีหรืออาจจะมากกว่านั้นก็มีหรือบางคันบางแบรนด์ที่ตอนนี้ไม่ได้มีอยู่ในประเทศไทยแล้วหรือแบบคือเขา
โอเค
นั่งเครื่องบินกลับของประเทศเขาไปแล้ว
เออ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 
ตอนนี้ก็ปล่อยลูกค้าตามยถากรรมก็คือไม่รู้จะซ่อมตรงไหน
อืม
ก็มีเหมือนกัน
นะครับอ่ะก็ถือเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะว่ารถยนต์หนึ่งคันเราซื้อมาไม่ได้ใช้แค่วันสองวันนะครับเราอยู่กับเขาไป7ปี10ปีหรือบางทีนานกว่านั้นด้วยวันนี้ขอบคุณจิมมี่มากมาให้ความกระจ่างขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
และนี่ก็คือเศรษฐกิจติดบ้านประจำวันนี้นะครับและถ้าเกิดท่านใดมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจแบบนี้นะครับท่านสามารถติดตามความหลากหลายนี้ได้ที่ทุกช่องทางเลยของ Thai PBS และเพจสาระดี Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วและพบกันใหม่สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud